สวัสดีครับ ปีนะครับ เต็นท์รถยนต์มือสอง เต็นท์ UK Car นะครับ อยู่แถวถนนกาญจนาภิเษก อยู่ตลาดรถยนต์ศูนย์รวมรถยนต์เดอะเบสห้านะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำเก๋งสี่ประตู ที่มีความ อเนกประสงค์นิดๆติดมานะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น Honda City หนึ่งจุดห้า SV เครื่องยนต์ VTEC Auto เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตัวโฉม Minor Change ราคาก็อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับเจ้า Honda City ตัวนี้ สำหรับ Honda City ตัวนี้ก็เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กว่าโลนะครับ รถบ้านสภาพเดิมๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมี ถ้าด้านถ้ารอบนอกก็จะมี ชุดแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวมาเรามาดูรอบนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็ล้อแม็ก ขอบสิบห้า ยางปีหนึ่งเก้านะครับ ดอกยางเต็ม เรียกได้ว่าใช้กันยาวๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความโหลด เตี้ยมานิดๆนะครับ แต่ขับได้ไม่ไม่ไม่ถึงกับติดนะครับ ขึ้นเนินขึ้นอะไรลง ขึ้นลงได้สบายๆนะครับ ตัวนี้สภาพดีมากครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดง ตัวนี้ก็มันเป็น minor change นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน อ่า ดูยังไงนะครับ เอาแบบดูง่ายๆ ดูแบบ basic basic นะครับ ก็ minor change ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับ เป็นสามขีด แล้วจะมีโลโก้ Honda ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ก็มีสปอตไลท์คู่หน้ามาให้นะครับ สำหรับไฟหน้าก็จะเป็นสเปคเดิมๆจากโรงงานนะครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กห้าก้านนะครับ ขอบสิบห้า ดอกยาง เต็มนะครับ ยางปีหนึ่งเก้าใช้กันยาวๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับส่วนตัว กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ มือเปิดก็จะเป็นชุดโครเมียมประตูสี่บานนะครับ ตัวนี้ที่ผมบอกว่าสภาพดีสภาพดียังไง คือของตัวตระกูล Honda อย่างพวก City Honda Jazz นะครับ อ่าจุดด้อยของเขาก็คือจะเป็นคิ้ว คิ้วคิ้วอ่าคิ้วคิ้วประตูสีบานนะครับ แล้วก็ จะเป็นไอ้พวกไอ้คิ้วตรงกระจกบังลมหน้านะครับถ้าของ Civic พวกนี้จะชอบเปื่อยอะครับจะชอบเปื่อยแล้วก็จะหมดสภาพเร็วมาก ซึ่งของ เจ้า City ตัวนี้ ที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี่คือ สภาพดีไม่มีแกะของเดิมๆนะครับสภาพสวยเลยนะครับ อ่าดูได้เลยนะครับ ส่วนไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายอ่าสีขาวสองขีดนะครับถ้า minor change ก็จะเป็นสีขาวสองขีดนะครับตัวโฉมปีสิบสาม นะครับผม แล้วก็ส่วนตัวกันชนหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผม รถบ้านมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยไม่มีชนทะเบียนก็สวยนะครับเลขสามตัวหนึ่งเก้าสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรอบนอกนะครับผม เรามาดูที่ ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับในส่วนห้องเครื่องนะครับ ก็ค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ตัวเครื่องก็จะแห้งนะครับผมตัวเครื่องจะแห้งเพราะว่าเป็นรถอ่า ใช้น้ำมันล้วนๆรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับไม่เคยติดแก๊สใช้น้ำมันอย่างเดียว อ่าสังเกตง่ายๆ ก็ดูจากที่ประเก็นประประเก็นฝาวาล์วตรงนี้นะครับ อ่า จะไม่มีน้ำมันซึมไม่มีน้ำมันเยิ้มแห้งครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร VTEC นะครับจะมีโลโก้ Honda กับ i-VTEC อยู่ตรง ตรงตรงฝาเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะครับ อ่าเฉลี่ยแล้วก็น่าจะสิบ สิบ สิบสี่ สิบห้าโลลิตรมั้งประมาณนี้ครับ ส่วนตัวน็อต ก็จะประมาณนี้นะครับสวยนะครับ แทบจะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยไขนะครับ แต่ก็มีมีเก็บสีมีอะไรบ้างเป็นเรื่องของปกตินะครับของรถมือสอง ส่วนตัวสติกเกอร์บนฝากระโปรงก็ยังอยู่ครบนะครับ สองฝั่งซ้ายขวานะครับผม ก็ ส่วนตัวเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเพราะ รถไม่เคยติดแก๊ส ตัวเครื่องก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ เราไปดูออปชั่นภายในกันบ้างนะครับผม อ่าสำหรับส่วน ภายในห้องโดยสารนะครับ อ่าเราเริ่มกันที่เบาะนะครับเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับออกสีเทาๆนะครับได้ได้เย็บก็จะเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้สภาพค่อนข้างดีเบาะเต็มนะครับเต็มทุกตัวทั้งคนขับคนนั่งนะครับ ไม่มีทรุด ภายในก็ค่อนข้างสะอาด สะอ้านนะครับ ภายในห้องโดยสารโดยรวมค่อนข้างกว้างนะครับของตระกูล City นะครับยิ่งท้ายห้องท้ายอะไรนี่ยิ่งเก็บของแบบยิ่ง ยิ่งกว้างเลยครับ เรามาดูออปชั่นกันนะครับ สำหรับออปชันตัวนี้ที่พวงมาลัยนะครับ ก็จะมีตัว airbag airbag รุ่นนี้ให้มาสองลูกนะครับ ก็จะมีที่พวงมาลัยแล้วก็ที่ฝั่งคนคนนั่ง หนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัวพวงมาลัยก็จะมี multi ที่สามารถควบคุมกับจอ control ตรงนี้กันได้นะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังพวงมาลัยก็จะมี paddle shift นะครับ บวกลบซ้ายขวา นะครับ ส่วนตัวเรือนไมล์ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันกว่าโลนะครับ ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้เลยนะครับ ส่วนจอก็จะเป็นจอ ดี วี ดี ของ Pioneer นะครับ สามารถเล่นอ่า ยู เอส บี อ่าอะไรนะแผ่น ดี วี ดี ได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อต่างๆได้ แล้วก็ตัวนี้จะมีกล้องถอยด้วยนะครับ อ่า ก็จะมีถอยเออกล้องถอยนะครับ ก็ส่วนตัวแอร์แอร์ก็จะมีตัวปรับอุณหภูมินะครับ ความเย็น แล้วก็ตัวพัดลม แล้วก็อันนี้โหมดฟังก์ชัน ต่างๆนะครับ ส่วนเกียร์ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ ค่อนข้างสภาพดีครับ ทั้งภายในภายนอกผิวพรรณภายนอก ภายในก็สภาพดีนะครับ ถือว่า ได้ตัวนี้ไปคุ้มคุ้มครับ ใช้กันยาวๆเลยทีเดียวนะครับ อ่า สำหรับเบาะนั่งด้านหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ กว้าง แล้วก็ที่ผมบอกว่าอเนกประสงค์อเนกประสงค์ยังไง เบาะของ City ตัวนี้ เบาะตรงไอ้ไอ้ตัวพนักพิง สามารถพับได้นะครับ สามารถพับได้อ่ะเดี๋ยวผมพับให้ดูนะครับ นี่ครับ สามารถพับได้ นะครับ แล้วก็ ดูเราดูท้ายห้องอะไรกัน นี่ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มี คือ คือคือมันสามารถใส่ของยาวได้ครับใส่ของชิ้นใหญ่ได้เพราะว่ามันสามารถทะลุไปถึง ถึงห้องโดยสารนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่ตัวนี้ดอกเต็มเลยนะครับแทบไม่แตะพื้นเลย ดูจาก รอยสีแดงๆเนี่ยนะครับ รอยสีแดงๆครับผม ตัวนี้ไม่มีเคยติดแก๊สไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ นะครับ ในส่วนของ Honda City ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับคันนี้ ก็ค่อนข้างว่าคุ้มคุ้มเลยทีเดียวได้ตัวท็อปด้วยนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ อ่า ไม่ว่าสดหรือผ่อน ก็สามารถสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ปีนะครับ ก็หากลูกค้าท่านใดสนใจจะ จัดไฟแนนซ์เราก็มี ไฟแนนซ์รองรับอยู่ถึง สี่ห้า สถาบันการเงินนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้สำหรับลูกค้าท่านที่จะซื้อสด เราก็ เล่มทะเบียนชุดโอนก็พร้อมโอนได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณมากๆ เดี๋ยวไว้อัปเดตกัน ใหม่นะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ ก็รบกวนพี่ๆคุณลูกค้าทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่ๆมาอัปเดตกัน การรีวิวของผมอาจจะ อาจจะไม่คล่องนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งหัดรีวิวนะครับ ก็ก็ต้องขออภัยด้วยติชมกันเข้ามาได้นะครับ อยากให้แก้ไขหรือรีวิวยังไงนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ